ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปตีลีกกันนะ มีลีกสัตว์น้ำเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าลีกนี้เราจะได้ตัวอะไรนะ ถ้าไต่อันดับถึงนะครับ ก็จะได้เจ้า PRATECARPUS ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นการ์ด legend ระดับ 2 นะ เป็นน้ำตื้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็ไปลองดูนะครับ สัตว์น้ำในสวนของพี่น้อยมากนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราเริ่มกันรอบแรกก่อน รอบแรกก็เซิร์ฟเอาตัวอ่อนๆของพี่ลงไปก่อนนะครับ ยอมรับเลยว่าสัตว์น้ำของพี่เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็ต้องเอาปะการังไปด้วยนะครับก็พยายามจัดให้ครบลงทุกเผ่าเนาะ จะได้แก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ โอเค ไปรอบแรกมา หมุนอีกจะหลุดไหมเนี่ย โอเค คู่ต่อสู้มีปะการัง2ตัวแล้วก็น้ำตื้น1ตัวนะ โอเค เราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับ เราแพ้ทางนะ น้ำตื้นแพ้ปะการังนะครับเขาเก็บนะเมื่อกี้2อ่ะ เราก็ เดี๋ยวเราก็ชาร์จไปเลย โอเค มา ตอนนี้เขามี3มี3แล้ว มี3แล้ว เขาโจมตีมา1นะ เขาตอดมานะ เขาเหลือ2เหลือ2อย่างนี้ เราก็ชาร์จหมด แล้วไปตอดเขาบ้าง โอเค ไป ไม่เข้านะ เขาป้องกัน1โอเค ตอนนี้เขามี4แล้วนะ เขาสะสมมาถึง4แล้ว แต่เราไปสะกิดเขาแล้ว เขาน่าจะโจมตีเราแล้วนะ โจมตี ถ้าโจมตี โจมตีให้หมด ว่ายังไงโจมตี3นะเหลือ1ปั๊บปังเรียบร้อยไปนอนเลยตัวที่2เราลงสนามนะครับ เขาเหลือ1ใช่ไหมเราชนะทางปึ๊บต้องตีเผื่อ แล้วก็ต้องป้องกันไว้ด้วยแล้วก็ชาร์จไปเข้า3แต้มก็เรียบร้อยนะสิโอเค ตัวที่2เขาลงสนามนะปะการังมาแพ้ทางเราอยู่นะครับ เราน้ำลึกมี4โจมตีมา4นะเข้า1ปังโอเค เขาแต้มหมดเราก็จัดให้ตัวนี้เข้าไปนอนแล้วที่เหลือก็ ชาร์จต่อโอเคไป3แต้มก็เรียบร้อยนะสิตัวที่2เขาไปนอนแล้ว ตัวที่3มี4เขาชนะทางเรานะครับ น้ำตื้น เขาโจมตี3นะ ปั๊บปั๊บปัง เรียบร้อยตัวที่2เราไปนอนนะครับ ตัวสุดท้ายเราลงสนามก็ต้องใส่หมดอะปั๊บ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  ไป เข้า5แต้มปังเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปนะ สำหรับการตีแพ็คใต้น้ำรอบแรก ก็ ไม่ยากกับไม่ง่ายนะครับโอเค ไต่ระดับขึ้นมาเป็นระดับโล่ทองแดงนะอันดับ99นะด้วยแต้ม20แต้ม ปึ๊บ รับของรางวัลกันเลย ได้ซองนะโอเคเยี่ยมปึ๊บ แถมได้แต้ม JW ด้วย15แต้ม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันรอบ2กันเลย รอบ2เราก็จัดตัวให้เก่งกว่าตัวชุดเมื่อกี้ขึ้นมา นิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเค ก็ ไม่รู้จะเจอตัวอย่างไรของคู่ต่อสู้นะ โอ้โห เลือด 3,000 กว่า เฮ้ย นี่เพิ่งรอบ2จัดตัวอย่างนี้ลงมาเลยเหรอ เฮ้ย มันต่างชั้นกันเกินไปแล้ว เขาโจมตีมาตายเลยเนี่ย ลูกพี่ จัดตัวงี้ลงมาสู้รอบ2ของผมเลยเหรอ โอ้โห ถ้าชนะตัวหนึ่งนี้ถือว่าผมชนะรอบนี้แล้วกัน นะ เราก็ชาร์จส่งต่อตัวสุดท้ายอย่างเดียวเลย ลูกพี่ เลือด 2,000 กว่าโอ้โห จะเอาอีท่าไหนไปชนะเนี่ย ว่ายน้ำรอบสระก็ยังไม่ชนะ อ่ะโอเคมาชาร์จ4โจมตี2ขอต่อนิดนึงเข้า1แต้มก็ สะกิดติ่งไปหน่อย <laughs> โอ้โหลูกพี่โหดมากจัดตัวงี้ลงรอบ2มาเจอรอบ2ของผม มา โจมตี3ปั๊บ ปังเรียบร้อยนอนอย่างง่ายดายนะตัวสุดท้ายความหวังของหมู่บ้านในการเก็บตัวแรกของเขา ไปใส่8แต้ม ปึ๊บ ไป เข้า7แต้ม จะตายไหม ฟ้าบ ขอกัดทีนึงแล้วก็หมุนหน่อย ปังเรียบร้อย โอเคถือว่าชนะเลยนะเนี่ยชนะตัวแรกของเขา ตัวที่2เขาลงสนาม มามีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด ผมยอมตั้งแต่ เห็นหน้าพี่ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เหอะมา พี่ไม่ต้องคิดมากครับปุ้งเรียบร้อย โอเคครับก็แพ้ไปอย่างง่ายดายเลยนะโอ้โหท้อเจอคู่ต่อสู้เก่ง โอ้โหรอบ2เจอตัวขนาดนั้นเลยเหรอ มาเดี๋ยวเราต่อรอบ3กันดีกว่านะครับ รอบ3ก็จัดตัวเก่งกว่าชุดเมื่อกี้ลงไปนิดนึง แล้วก็หวังว่าคงจะไม่เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งแบบเมื่อกี้ นะครับ รอบ3ก็ค่อนข้างเก่งนะ เจอคู่ต่อสู้ค่อนข้างเก่งนะ เราก็ต้อง เปลี่ยนตัว ตัวแรกดันแพ้ทางเนาะ ของเขามี2ดูท่ารอบนี้ก็ไม่ชนะอีกลูกพี่ก็จัดตัวเก่งเกิน มี2แล้ว โจมตี2เลยแล้วก็ นอนสิ รอบนี้ก็ยังไงก็ไม่ชนะ ตัวที่2เปลี่ยนมาก็แพ้ทางเขา เอาป้องกันไว้ก่อนกันงง เขามี2มี2แล้ว โจมตี2ไม่เข้านะ ปัง โอ้โห เอาชาร์จต่อ3โจมตี3มาเราจะได้ชาร์จต่อแต้มต่อเรื่อยๆ มา โจมตีแค่1ตายแล้ว ปังโอเค เราได้เวลาชาร์จแล้วปึ๊บมา รอบต่อไปเราจะมี8แต้ม แล้วก็ฝากความหวังไว้กับตัวสุดท้าย ตอนนี้เขามี5มี5แล้วโจมตี4ฟ้าบ จะเหลือไว้ทำไม1นอนเนี่ยง่ายดายอีกแล้วรอบนี้ยังไงก็แพ้ มาเก็บตัวแรกเขาให้ได้ถือว่าชนะเหมือนกัน ปึ๊บ เขาเหลือ1 มา โจมตี4ไม่ป้องกันเลยเก็บไปชาร์จอีกแล้วโอ้โห ตอนนี้เขามี5ยังไงก็แพ้ เลือดเราอย่างน้อยมา โจมตี5เลยจะได้ไม่เสียเวลามา โจมตี4อีก ปังทำไมโจมตี4ล่ะครับเก็บไว้ทำไม เหลือ1เนาะโจมตีหมด เข้า4แต้มปังไม่ชนะแน่นอน โอเคมาใส่มาไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ต้องคิดเยอะใส่มาเลยพร้อมรับ damage เต็มที่มาโจมตี4ปังเรียบร้อยก็แพ้ไปอย่างง่ายดายนะครับสำหรับรอบที่2นะรอบที่3นะครับ โอเคโอ้โหทำท่าท้ออีกแล้ว เดี๋ยวต่อรอบต่อไปเราต้องจัดตัวเก่งของเราลงเลยดีกว่า รอบที่4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 3,000 ลงไป3เผ่า นี่คือเก่งสุดแล้วนะในสวนใต้น้ำของพี่นะ โอเค ค่อนข้างสูสีนะ ไม่ทิ้งห่างกันมาก เราก็ต้อง ชาร์จก่อนเลยมารอบ4ค่อนข้างสูสีหน่อย ของเขามี2มี2แล้ว เก็บนะครับ เก็บอย่างนี้เราก็ต้อง เปลี่ยนตัว มาสังเวยชีวิตแล้วก็ ชาร์จป้องกันไปด้วยนะ ตอนนี้เขามี3จะโจมตีหมดไหม โจมตีแค่1นะเยี่ยมโอเค โจมตีแค่1นี้เราก็มาสะสมแต้มชาร์จกันต่อ เราก็ ชาร์จ4เลยมา ตอนนี้เขามี4แต้ม4แต้มโจมตีมาถ้าโจมตีโจมตีให้หมดครับ โจมตีมา เขาโจมตี3นะ ปับ ปังเรียบร้อยโอ้โหคนนี้เขาเหมือนรู้เกมอะว่าเรามาชาร์จเนาะเขาเหลือ1เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนะ เอาปะการังเจ้าเต่าลงเนี้ยเรามาเก็บเขาก่อนปึ๊บ ปึ๊บ เขาเหลือ1ใช่ไหม ป้องกันไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยไปเข้า2แต้มก็ เรียบร้อยสิครับมาตัวแรกโอเครอบนี้พอ ฟัดพอเหวี่ยงพอมีความหวัง เขามี4มี4แล้ว เขาเปลี่ยนตัวนะ เอาน้ำลึกลงมา แล้วเขาก็เก็บอ่ะ เก็บอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนะ ปึ๊บ เปลี่ยนตัว แล้วเราก็ เสี่ยงโจมตีไปโอเคเข้า2แต้มก็ ปังเรียบร้อยโอเค ตัวสุดท้ายของเขาลงสนาม มี4เขารู้ว่าเราแต้มหมด เขาก็เลยโจมตีมา3นะ ปังเขาเหลือ1นะครับ เหลือ1อย่างนี้ ตัวสุดท้ายเจ้าเต่าเราลงมาก็ต้องใส่หมดไป แต้มพอโอเคไป ปังเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่4นะโอ้โหนี่ใช้ตัวเก่งสุดในสวนใต้น้ำ ยังพอสูสีแค่นั้นเอง โอ้โห ไต่ระดับขึ้นไป เป็นระดับ15ของโล่ทองแดงนะครับ โอ้โห เยี่ยมได้ซองนะปั๊บ ได้เงินเขียวเยี่ยมเลยนะครับโอเค ได้แต้ม JW 15เดี๋ยวเราไปต่อกันรอบที่5เลย นะครับ เราก็จัดน้ำลึกสลับกันไป น่าจะอย่างนี้ โอเค รอบที่5ให้สูสีหน่อย ตัวแรกเราก็แพ้ทางเขาเลย เราก็ต้อง ป้องกันก่อนนะครับ เขามี2มี2แล้ว โจมตีมาเลย โจมตีมา สะกดจิตเขาโจมตีมาเข้า1แต้มปังโอเค เดี๋ยวรอบต่อไปเราก็ต้องป้องกัน2นะ เพราะถ้าเขาเข้าแต้มหนึ่งนี่เราตายเลย โจมตีมาอีก2สะกดจิตโจมตีมา2โจมตีมา2โจมตีมา2จริงด้วยปัง เดี๋ยวรอบต่อไป เราก็ต้องป้องกัน3สะกดจิตเขา โจมตีมา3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 จริงด้วย โอเค รอบต่อไป เรา สะสมแต้มมาได้พอสมควรเปลี่ยนตัวนะ แล้วเราก็ โจมตีเขาเลยให้ตัวนี้เขาไปนอนไป นอนซะโอเคตัวแรกเขาเอ้ย ไม่พอเหรอ เอ้า ตายแล้ว เอาละสิ3ปังเราไปนอน เฮ้อแต้มไม่พอ ตอนนี้เขาเหลือ1นะ เหลือ1แล้วก็โจมตี2ที่เหลือไปชาร์จเพื่อส่งต่อตัวสุดท้ายไปเข้า1แต้มก็ไปนอนก่อนโอเค ที่เหลือเขาแพ้ทางเรานะเขาเผ่าปะการัง ตอนนี้เขามี4มี4แล้ว เขาเก็บไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็ ตอดไปไม่เข้าปังโอเค เขามี6มี6แล้ว โจมตี6เลยเยี่ยมโอเค ปับปับปับเรียบร้อยตัวที่2เราไปนอนมาตัวสุดท้ายเราลงสนาม ด้วยแต้ม8แต้ม ค่อยๆเก็บทีละตัว ตัวนี้ตี2ทีก็พอแล้วก็ต้องป้องกันไว้ และที่เหลือป้องกันแค่2ก็น่าจะพอที่เหลือก็ชาร์จไปรอบนี้มีแววชนะครับรอบที่5ปังเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเขาลงสนาม มี4โจมตีมาหมดไม่เป็นไร โจมตีมาหมดไม่เป็นไรมาใส่มาให้หมด โจมตี4เข้าแค่2ป๊าบปังเข้าโดนไปครึ่งหลอดไม่แต่ไม่ตายนะ โอเคเจอท่าไม้ตาย8แต้มไป8แต้มฟับ ฟื้บหมุนตัวหนึ่งรอบแล้วก็ พุ่งไปแทงเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปนะ รอบที่5นี่ สะสมแต้มอีกหน่อยนึง นี่ ได้ ไต่ระดับเป็นโล่เงินแล้วนะอันดับที่51ครับโอเค ปึ๊บ รับของรางวัล ได้ DNA ม่วงนะ75โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันรอบที่6เลยมีตัวเท่าที่เหลือ เท่าที่เห็นนะครับ มา รอบที่6ก็ไม่ได้หวังจะชนะนะรอบที่6อ่าฮะ อยู่ที่ว่าเจอคู่ต่อสู้ระดับไหน ตัวแรกไม่แพ้ทาง ค่อนข้างสูสีนะ เราก็ ชาร์จเลยนะ เขามี2ไม่น่าสูสีตัวท้ายนะเขาน่าจะเก่ง มี2แล้ว เขาโจมตี2เลยนะ ปังโอเค เขาแต้มหมดอย่างนี้ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนโอเคมา มี2แล้ว โจมตีมา2โจมตีมา2โจมตีแค่1ทำไม ตอนนี้เขาเหลือ1นะ แต่เรามี4แต้ม ป้องกัน4เลย ปึ๊บ เขาไปป้องกันตอนนี้เขามี3มี3แล้ว ยังไง เขาโจมตีมา2เหลือ1อีกแล้วอ่ะ เราก็ยังคงมี4อยู่ เราก็ชาร์จ4ไปเลย มา มี4แต้ม4แต้มแล้วโจมตี3เขาคนนี้เขาโจมตีกักกักเหลือ1แต้มตลอด ตัวที่2เราลงสนามนะก็ชนะทางเขาเดี๋ยวจัดการตัวนี้เขาก่อน ปึ๊บ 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 แล้วที่เหลือก็ ป้องกัน ที่เหลือก็ไป ชาร์จไว้โอเค เฮ้ยเขาเหลือ1แต้มเหรอ ปัง ลืมบวก1แต้มเอาแล้ว โอ้โหงานหยาบอีกแล้วลืมบวก1แต้ม เขามี4มี4โจมตี2ก็เข้า2แต้มโอเค เขาแต้มหมดแล้วทีนี้ แต้มหมดก็ใส่ โจมตีแค่1แล้วที่เหลือ ก็ต้อง ป้องกันไว้ ต้องป้องกันถึง3แล้วที่เหลือก็ชาร์จไป1แต้ม ปังเรียบร้อยตัวแรกเข้าไปนอน ตัวที่2เขามี4มี4แล้ว อย่าบอกกำลังคิดเลยอย่าบอกนะเปลี่ยนตัว แล้วเขาก็เก็บอ่ะ เอาแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวตามนะ แต่ตัวสุดท้ายเขาเลือดเยอะจริงๆปึ๊บ ทำไมเราไม่โจมตี6ไปเลยให้ตัวนี้เข้าไปนอนก่อน โอ้โหงานหยาบเลยครับรอบนี้ ถึงขั้นแพ้ ปังไปนอนเลย แพ้ครับรอบนี้ ลืมคิด เสียดายเสียดาย โอเคไปโอ้โห เสียดายยังไม่หาย มาตัวสุดท้ายเขาตีด้วยแต้ม4เรานอนเนาะ โอเคมาเลยโอเค3ไป นอนเลยเราโอเคแพ้ไปนะครับสำหรับรอบที่6นะ เสียดายทำไมเราไม่คิดให้ตีให้เขาไปนอนก่อนเนาะ โอเคก็อยู่อันดับ51ของโล่เงินนะตัวก็หมดแล้วเนี่ยตีได้ เอาตัวเก่งๆอ่ะแต่ประมาณตีได้3รอบเองนะครับ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่เข้ามาร่วมสนุกกับลีกนี้ก็เข้ามาร่วมได้นะ แล้วก็ถามเพื่อนๆกับน้องๆด้วยมีตัวสัตว์น้ำ เยอะกันไหมสำหรับของพี่ก็ยอมรับกันได้เลยนะก็มีตีได้แค่3รอบอะที่แบบพอมีลุ้น กับเขาเนาะ โอเครับของรางวัลต่างๆก่อนปึ๊บ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเข้ามาตีลีกนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ตัวมีน้อยแต่ตัวค่อนข้างจะรีค่อนข้างจะไวนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ